อเราผมหงอกขึ้นน่ะเราต้องย้อมผมบ่อย นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนอกจากความเก๋ดูดี ปล่อยตามธรรมชาตินะคะครูให้ดูตัวอย่างเห็นไหมในวัย 63 ก็ดูสวยพุ่งออร่าได้ ถ้าเลือกสีผมให้ตรงกับสีผิว ข้อที่ 1 ดูว่าเราเป็นโทนอุ่นโทนเย็น ถ้าเป็นโทนอุ่นอมเหลืองๆอมน้ำตาลเลย แต่ถ้าเป็นโทนเย็นโทนขาวๆโทนเทาๆแบบแถวล่างเลย พอแยกอุ่นกับเย็นได้แล้วอะเราจะเลือกความเข้มความสว่างของแต่ละอันแบ่งได้เป็น4ฤดูย่อยครูจะเริ่มจากโทนเย็นที่มามันเป็นเพราะว่าเขาเรียกฤดูหนาว winter เนี่ยว่าคนที่ผิวอยู่ในฤดูนี้ใส่สีที่คล้ายหิมะคือสีชัดขึ้น สีขาวแบบขาวชัดเลย กับใส่สีดำแบบดำสนิทขึ้น ไม่มีสีเทาที่อยู่ตรงกลางแปลว่าคนที่อยู่ในฤดูนี้ถ้าปล่อยผมขาวขาวสนิทไปเลย ถ้าไว้ผมสีดำก็คือดำสนิทไปเลย หรือไว้ขาวตัดกับดำก็แปลว่าผิวก็จะออร่าเหมือนกัน สรุปเน้นที่ความชัดของสีคือขาวก็ขาวสนิทดำก็ดำสนิทขึ้นอยู่กับฤดูย่อย ขาวต้องขาวระดับผู้หญิงรูปแรก ไม่มีอมเหลืองนะ อาจจะมีขาวตัดดำได้ เพราะฤดูนี้คือถ้าเป็นสีตัดตัดกันยิ่งโอเคอีกนิดนึงเขาเรียกว่าตระกูล Deep Winter คือถ้าพุ่งออร่าคือจะเป็นผู้หญิงแบบทางซ้ายค่ะ หน้าสว่างมาเลย ยิ่งสีตัดกันยิ่งดี